โอเคมาเล่นกัน ตอนนี้ตี 4:49จะตี 5เรามาเล่นอะไรกันตอนนี้เนี่ย ได้เลยว่ะมาถึง กดได้เปล่า
มามามา ฮัลโหล เขาอยู่กับซันใช่ปะ
ไม่รู้ดิ ไม่เห็นมีใครอยู่ใกล้ๆอ๋อเนี่ยเจอใช่มั้ง เจอตัวเลื่อยอะ
เมาส์ใช้ไม่ได้
มองใช้ไม่ได้แต่เห็นเดินได้อยู่นะ
มันได้แล้วไงตอนแรกมันค้าง
ก็ต้องพูดว่าค้างสิ เพื่อนโดนแล้วคนหนึ่ง อ้อมถือกระเป๋ายาหรือไม่ได้ถืออะ
ถือ
หาเครื่องต่อไปก่อน เจอตัวเลื่อยมั้งแต่ยังไม่เห็นได้ยินเสียงเลื่อยเลยเอาอย่ามาขวางดิ จะเดินก็เดินไปไม่ต้องรอมันจะเดินชนกัน
เจอที่ทำแล้วตรงนั้นใช่ปะแวบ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 
โอ้โห นี่ไงเสียงเลื่อยมาแล้วโอ้ยอยู่ตรงรถบัสเลยอะ ออมมาหาเราแล้วออม โอ้ยซ่อมพังอีกตายละ แอบด่วนนะที่แอบด่วน อ๋อมันล่าเพื่อนมันกลับมาซ่อมต่อแป๊บ อุ้ยมันมา เอ้าหัวใจหยุดเต้นอีกแล้ว แสดงว่าอยู่ในบริเวณนั้นแหละ ยังซ่อมได้อยู่ เสร็จไป2เครื่องแล้ว หัวใจเต้นอยู่มาข้างหน้าแล้วระวังระวังระวัง โอ้โหอยู่นี่ วาร์ปอีกต่างหาก โอเคไปละ ถึงก็วงแตก เจอเครื่องแล้วออมอยู่ไหนอะ
เขาวิ่งหนีมาอีกทางหนึ่งอะ
อ๋อ มันน่าจะตามออมไปมั้งเห็นมันไปทางนั้น
รู้สึกเราซ่อมกันสองคน
เพื่อนอีก2คนเขาทำอะไรกันอยู่
มันเดินตรงไปข้างหน้าใช่ปะ
อยู่ข้างๆบ้านที่ออมวิ่งเข้าไป
อืมไอ้ตรงนั้นมันมีที่ซ่อมอีกอันหนึงอะเขาเห็นตอนที่เขาวิ่งหนี
ข้างๆเครื่องที่เราซ่อมเสร็จเมื่อกี้เนี้ย ชิดซ้าย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อีก2คนเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แม่งแอบแน่เลย
มันมาข้างหน้าเราเลยออม โคตรระทึกขวัญมันวิ่งไปแล้วน่าจะวิ่งไปหาออมอ่ะ มันวิ่งไปทางบ้านออม ออมใช่ไหม <laughs> มันถือเลื่อยหาออมแน่ๆเลย เฮ้ยมันกลับมาแล้วอ่ะ เอาหายแล้ว อยู่บริเวณนั่นแหละมัน เอาเครื่องปั่นไฟหายไปไหนวะเจอละ ตรงนี้ไม่เคยหนีมาก่อน มันมาแล้วมาทำไม โอ้โห โอ้โหก็ตื่นเต้น ในระยะเลย รันละ Run for your life เรียบร้อยมั้งนั่นน่ะ เรียบร้อย
อีกคนโดนตีใกล้ๆเขาเลยฟัน
ก็ใกล้ๆเขาเหมือนกันนะครับวิ่งหนีมาอีกทางหนึ่งละ เจอเรื่อยลำบากหน่อยถ้ามันชาร์จขวาทีเดียวก็นอน เฝ้าปะวะ ดิ้นด้วยอ่ะดิ้นทำไม อยากมันหลุดยากถ้าดิ้นน่าจะใส่เพิร์กดีๆมา เครื่องปั่นไฟอันนี้อีกเครื่องนึง อ๋ออยู่แถวเพื่อนปะ
ใช่
มันเฝ้าปะ
ไม่รู้ว่าไม่เห็น แต่ได้เขาได้ยินเสียงหัวใจเขาเต้นเขาจะซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย
ก็น่าจะเฝ้า อ้าวใครซ่อมเสร็จแล้วไม่รู้
เขาซ่อมเสร็จแล้ว
มีเราซ่อมอยู่สองคนนั่นเนี่ยเมื่อกี้ไอ้ซ่อมเครื่องเมื่อกี้เสร็จคือก็เขาซ่อมนะเมื่อกี้ รอช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับ ใครเขาซ่อมเสร็จอีกเครื่องนึงเนี่ย ใครวิ่งมากับผีเนี่ยอ้อมเหรอ
อ้าวเขานอนแล้วหน้าประตูเลยสัน
รอ เห็นแล้ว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 
อันรีบมาเปิดก่อนเลยแล้วค่อยมาช่วย
เห็นแล้วรู้แล้วรู้แล้วอันนึงใจเย็นๆ โอ้โหมันแขวนตรงนั้นแล้วเปิดไม่ได้ว่ะ ไปยังวะ
โอ้ยืนตรงหน้าเขาเลย
ยืนตรงหน้าเลยเหรอ นี่จะช่วยยังไงอะเนี่ย
เมื่อกี้มันฟาดเขาไปทีเนี่ย โอ้ไม่รอดแน่เลยกู
แกไม่ไปอ่ะ คนนึงนี่หายเลย
อีกคนนึงไปซ่อมเลย
ซ่อมอยู่เหรอ
เอออีกคนนึงอะซ่อมอยู่
ซ่อมเอาแต้มน่าจะนะ
นั่งหันหลังให้เขาเฮ้ย ไม่น่ารอดอ่ะซันไอ
กดไว้กดไว้ไม่กดไปกดไปอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอมใจเย็นๆ โอกาสมีเย็นเสี้ยววินาทีสุดท้ายใจเย็นๆใจเย็นๆ
อีกคนนึงไปเปิดเครื่องแล้วไปเปิดไอ้นั่นน่ะประตู
<laughs> เห็นว่าผีจ้องแล้วมั้งเมื่อกี้ ไม่น่าได้ว่ะ ตีซ้ำด้วยเนี่ยอุ้ยต้องให้มาตีอีกทีนึงจะพุ่งเข้าไปเลยอะ ตียัง ตีสิ
ไม่ทันแล้วตายแล้วตายแล้วซัน
โอ้ my god
หนีไปกับเพื่อนเลยก็ได้
ผีมาหาเขาวะเด็
เนี่ยมันไปตรงประตูเว้ย ประตูอีกอันหนึ่งอะเปิดแล้วอยู่ใกล้ๆกันเลย จะดูแรงให้ ผีแรง18ไอ ไอเนี่ยไอ เวลไอ perk มันอะใส่อย่างเดียวที่เป็นรูปหัวใจ
มันอยู่แถวนี้อ๋อมันเห็นเขาแล้วมันเห็นเขาแล้วมันเห็นเขาแล้ว สัตว์ มี The Flash นะจ๊ะ แต่ดูทรงแล้วไม่น่ารอดว่ะ
เฮ้ยไอ้นั่นเอาไว้เจอแล้วเจอทาง
ใช่แล้วเจอแล้ว
ไม่ยอมออกไปสักที
มันไม่ออกเหรอ
เออมันไม่ออกมันยืนเฝ้าหน้าประตู
มันไม่ออกเขาหนีไม่ได้นะเนี่ย ประตูนี้มัน ต้องออกอ่ะไม่งั้นโอ้เนี่ย ทำไมไม่ออกวะ เอ๊ะมันหาไม่เจอเหรอ
เออเร็วเร็วเร็วหนีเลยหนีเลย โอ้ห่างไกลเลยอะซันใกล้ใกล้
ทำไมมันไม่ออกอ่ะมันห่วงเพื่อนหรืออะไร
ห่างไกลห่างไกล
<laughs> ถ้ามันออกนี่ก็รอดไปนานแล้วเนี่ย
มันน่าจะห่วงซัน
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร นับว่าหนีรอดอยู่
ซันได้คะแนน8,000แล้วถ้าหนีรอดปุ๊บซันก็ได้เยอะ
ก็หนีมันจะบวก 5,000
เขาเหลืออีก100เดียวอะ อีก100เดียวเขาก็แบบเออ
<laughs> ดูมีการเดินย้อนกลับไปด้วย
แรงขึ้นแล้ว
นั่นนะฆาตกรอยู่ตรงนู้นเลยประตูนู้นเลย ไปไหนฆาตกรอยู่นู่น นู่นเลยนั่นน่ะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วฆาตกรวิ่งมาแล้ว
ฆาตกรทำอะไรอยู่
โอ้โหเหี้ยเปิดเลื่อยมากูไปแล้ว
อยากซันอะ
<laughs> เพราะว่าเปิดเลื่อยมาเนี่ย ถ้ามันเราล้มมันไม่คุ้มเลย ฆาตกรกัน ฆาตกรมันใช้ perk อะไรเนี่ย สหนาวเลยใจสั่น กินนิ่มอยู่นะตามเมื่อกี้นี้แต่ออมตาย
อืมไม่เป็นไรหรอก
Sorry มาเล่นต่อกัน เชิญไปละ ไป อ้อมเอาเมดคิดออกเปล่าแต่ของหมดนะถ้าแพ้
เออเออ
กดเลย ใจเต้นเลยเมื่อกี้นี้โดนล่าดีนะผีไม่เห็นตอนวิ่งมา
เล่น เล่นแล้วมือสั่น
เขาไม่ค่อยสั่นนะแต่ว่า ถ้าเหลือ 1-1 กับผีเนี่ยอันนี้จะสั่นๆหน่อยๆละ <laughs> ผีกับฆาตกรสิเขายังเอ๊ะมันเป็นผีหรือฆาตกรกันแน่เขาว่าฆาตกรใช่ไหม
มันเป็นฆาตกรเอ้ยหลุดว่ะ
ใช่แต่ว่าเป็นฆาตกรที่มัน ไม่เหมือนฆาตกรอะเนาะ
มันหน้าผีอ่ะ
หน้ามันหน้าผี อีกอย่างมันเรียกง่ายกว่าฆาตกร ชวนไปแล้วมันหลุดเอาเมื่อกี้
ฆาตกรกว่าจะพูดมันยาก
ชวนไปแล้วนะ ได้ละ คนนี้เวล 8
เวล 8
เต้ยคนไทย
เวล10 คนไทย
น่าจะไทยยกห้องแหละมั้ง รวมถึงผีด้วย
ถามมันสิทีเฮดเหรอ
โอ้ผู้หญิงหมดเลยครับมีคนแต่งตัวเหมือนเอ้ยไม่เหมือนดิกางเกงแปลกคนเดียว
มีคนเหมือนเขาแต่เขาไม่ได้ถือไฟฉาย
อะไรนี่ บัตรพอย เพิ่มเวลาล่าเหรอ สำหรับ killer หรือเปล่า จะตี 5แล้วตี 5แล้วนี่หว่า ตอนนี้จะรอดให้ไหมเนี่ย
อืมรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวแบบ
อยู่ลำพัง
อุ้ยเลื่อยเว้ย
ใช่เรื่อยก็เห็นแล้วเขาอยู่
เฮ้ยซันเอาไม่ใช่ใครไม่รู้เหมือนเขาอ่ะ
กับแฝดเขาอ่ะแต่กางเกงคนละอัน ทำไมตอน
เขาอยู่กับแฟนเขาเหมือนกัน
ช่วงเวลานี้คนเล่นเรื่อยเยอะเหรอ สักตี 1เที่ยงคืนไหนจะเจอแต่วินวอล์กกับดักนี่วิ่งทำไมเนี่ย วิ่งทำไมวะไปไหนแล้ววะ เอาไปนู่นละ มันอยู่ซ้ายหรือขวาวะ โอ้โหอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าเลยนั่นไง เดินไปละ อยู่แถวบ้านเลยอะ ใครเขาซ่อมมาตรงนี้วะเนี่ยโคตรท้าทาย โอ้โหทำพังอีก ท้าทายอำนาจมืด โอ้นี่ก็แอบในตู้เลยทีเดียวเชียว ผีเปิดตู้มานี่งานหยาบเลยเนี่ย น่านออมโดนล่าแล้ว
เจอทุกคนแล้ว
ใช่ดีมากออมเจอทุกคนแล้ว <laughs> เครื่องนี้จะได้ซ่อมเสร็จสักทีหนึ่งถ้าไอ้นี่ไม่ทำพังอีกรอบนึงนะ โอ้3 คนเลยครับเครื่องนี้ ทีมเวิร์กเหรอ ทีมเวิร์กจำเป็นใช่หรือไม่นะครับ มันแบกออมใช่ปะ
เขาจะหลุดแล้วอีกนิดเดียวแม่งแขวนก่อน
มันเฝ้าไหมดูดิ
ยืนอยู่ข้างๆเขาเนี่ยเดินวนไปรอบๆอ่ะ
เฝ้า
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันกำลังไอ้นี่เว้ยชาร์จชาร์จชาร์จใหญ่เลยชาร์จใหญ่เลย
ใช่เป็นคนมาช่วยไงจะได้พุ่งไป
มันยืนอยู่ตรงบ้าน อยู่ตรงกองฟางอ่ะ เฮ้ยมีคนวิ่งมาหาเขาอ่ะสองคนเลยอ่ะ
น่าจะช่วยออม ไม่ได้แล้วต้องไปช่วยด้วย มีหลายๆคนยิ่งดีถ้าไปช่วย นี่ออมโดนช่วยละ โอเคงั้นเดี๋ยวถอยก่อน เธอผู้ทำงาน นี่ ดีนะเลือกที่จะแอบ ไปแล้วมั้ง perk ช่วยชีวิตอีกแล้ว
เฮ้ยเขานอนแล้วเฮ้ยเขาโดนอีกรอบแน่นอนแน่นอนแน่นอน
โดนอีกรอบ ตายไปในรอบนี้เอาฮิวว่าเมื่อกี้
ใช่ใช่ เขาตายแล้วไม่ต้องห่วง
ยังโอ้โหเหลือตั้งครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยนึงเดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวไปช่วยแล้วออมถ่วงเวลาไว้อย่าเพิ่งยอมตาย
โหมาถึง อ้าวเฮียเป็นไรไม่รู้อ่ะ
เอา
มันกดไม่ได้เว้ย โหเสร็จรัวๆเลยอ่ะแต่เขาช่วยดูทางให้นะ
ออมตาย
โอ้แรงเขาลดหมดเลยอ่ะ ฆาตกรแรง14
โอ้โห
มี perk 4อัน
เย็ดเปียก
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอ่ะเป็นในนั่นอ่ะหกเหลี่ยมอ่ะ
มีหน้า โอ้โหอยู่ข้างหน้า
เขามาดูซันพอดีเลย เดี๋ยวไปดูเพื่อนให้
อยู่นี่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 
ค่อนข้างประชิด
เดินผ่านเดินผ่านเดินผ่านไปแล้ว
ไว้ไว้ไว้ นี่มัน
มันมาทางนี้อ่ะ
อีกก้อนเดียว
มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ
เฮ้ยมันไปขึ้นไปข้างบนไอ้นั่นเลยไปดูลาดลาว กลับมาแล้วไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยโอ้โห
เห็นหลังไวๆเออไปนู่นแล้ว
ฆาตกรตัวนี้นี่เขารู้มากเลย
เดิน เดิน เออ
วนแล้ววนอีกกานี่ก็บินไปบินมานั่นแหละ ไปหาคนนู้นแน่เลย
อุ้ยอีกคนนึงอยู่ในตู้เว้ยแม่งฆาตกรเดินผ่านอาจารย์ น่าจะรู้ว่าแหละ ฆาตกรแม่งเดินผ่านอะ อยู่ตรงแถวแถวประตู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมาหาเขาหรือเปล่ามาหา
นี่มาซ่อมต่อเว้ย เฮ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้วซันไปประจำตำแหน่งที่ประตูได้เลยเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว
ไม่มันมาหาเขามาหาเขามันมาหาเขา
ประตูเปิดแล้ว สองคนอยู่ด้วยกัน อีกคนนึงไปอยู่ในตู้เรียบร้อย
นี่มันหินผู้พิทักษ์นี่หว่า
อีเหี้ยกาใหม่แล้ว นะเออ
หินนี้แอบฆาตกรได้2 ครั้งละ
น่ะประตูอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งที่เออนี่ไง
ฝั่งนี้แหละ
อยู่ฝั่งนู้นไง
perk ไม่ทำงานอุ้ยโหดูจับระยะห่างเนี่ยนะครับ
อ๋ออ๋อมันอยู่อีกประตูหนึ่งผีอยู่อีกประตูหนึ่ง
งั้นเขาก็ซวยแล้วแหละ มันก็ต้องวิ่งประตูนี้ไม่เป็นไรเปิดทันอยู่แล้วแหละ
ใช่ไม่ต้องห่วง
ได้แต้มได้ 1,250
รู้ป่ะ สามตอนนี้3,000อยู่
อู้
รู้8,000แล้ว
แต้มกูน้อยนั่นน่ะแรงลดเลย แต้มขนาดนี้แรงไม่ลดก็แปลก โอ้โหฆาตกรแรง perk แต่ละอย่าง
มี perk อะไรมั่งเนี่ย
perk มองเห็นสว่างขึ้นในที่มืดอะ 20% เนี่ยเคลียร์ นี่อีก ประตูเปิดโอ้โห ยืนถ้ายืนอยู่นิ่งๆอ่ะจะหายตัวป่ะอันเนี้ย นี่มัน ขั้นเทพเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทำไมตานี้เล่นไม่เทพก็ไม่รู้ขนาดเราแรง19 20 17 20กัน
ตากูคนเดียววาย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 
ไม่รู้แรงเทพนี่ปั๊มมาหรือเปล่าหรือปล่อยให้ชนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไม่น่าปล่อยหรอกมั้งเดินล่าอยู่ตั้งนาน
บอก เออ มันเล่นแบบเขาหรือเปล่าแบบเล่นไปเรื่อย
โดน ความมืดกลืนกลิ่น
ๆโอ้ตอนนี้ใจฉันอะ
ใจเย็นๆ ตอนนี้ง่วงนอนไม่ค่อยมีอารมณ์ใจสั่นเท่าไหร่